สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ทุกคน search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ไปเลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับให้เพื่อนลองเลื่อนใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นของ Facebook นะครับ ก็มาที่คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาหานะครับว่าเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ นี่เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็น ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ Facebook นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ความเร็ว 10K นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 3706 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็หากลุ่มที่เราต้องการจะเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นกลุ่มนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 810 คนนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์ไปใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100 คนนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้คำสั่งซื้อของเราเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ใช้ในโทรศัพท์นะครับ ที่อยากดาวน์โหลดนะครับ ก็มาดาวน์โหลดที่แอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ แล้วก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ ก็สั่งซื้อตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ เอามาดูที่ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักทายแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็มาด้านขวานี้นะครับ ติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วและไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ หน้านี้ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่เดี๋ยวผมจะพามาดูที่บริการนะครับ นี่นะครับ จะมีหลากหลายเลยนะครับ อันนี้นะครับ จะมีหลากหลายให้คุณเลือกใช้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายด้วยนะครับ อันนี้นะครับของ TikTok ก็มีนะครับ เพิ่มยอดวงยอดวิวนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มของเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่เกิน 4-5 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมาจนครบนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ